สวัสดีค่ะ ก็อาหารมื้อนี้นะคะ จะมีหนึ่งกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมก็มีคุณค่าทางอาหารอยู่นะคะ ข้าวเปล่านะคะ แล้วก็อาหารที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ อย่างหนึ่งกับข้าวชนิดนี้นะคะ คือแกงส้มนะคะ แกงส้มที่เหมาะกับผู้สูงอายุก็คือว่าหนึ่งก็คือมีรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะทำให้รู้สึกอยากรับประทานอาหารนะคะสองก็คือมีปริมาณผักจำนวนมากนะคะสามก็คือเป็นอาหารที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่เน้นน้ำตาลและไม่ไม่มีไขมันนะคะ ไม่มีไขมันที่จากน้ำมันที่เราเติมเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความผู้ใหญ่นะคะ หรือเป็นผู้สูงอายุนะคะ ก็หาเลือกรับประทานได้นะคะ นอกจากแกงส้มก็จะมีแกงป่านะคะ แกงป่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สวัสดีค่ะ